ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนนะคะคุณผู้ชมการกินเห็ดแล้วก็เห็ดมันมีขึ้นตามธรรมชาติในเรื่องของการกินเห็ดต้องระวังเป็นพิเศษซึ่งทางด้านสครเก้าค่ะก็ต้องออกมาเตือนเลยนะคะว่าขอให้พี่น้องประชาชนกินเห็ดด้วยความระมัดระวังเพราะอาจจะเจอเห็ดพิษปนมาด้วยค่ะ ช่วงนี้พอเข้าสู่ฤดูฝนแล้วมีเห็ดหลากหลายชนิดเจริญเติบโตกันเยอะมากโดยเฉพาะเห็ดป่าที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะซึ่งก็มีทั้งเห็ดที่กินได้กับกินไม่ได้โดยจะมีลักษณะใกล้เคียงกันมากซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนเก็บเห็ดมาแล้วเข้าใจผิดนำมาปรุงเป็นอาหารถ้ากินเข้าไปแล้วอาจจะเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องถ่ายเหลวหรือเวียนศีรษะได้ทางด้านสครเก้านครราชสีมาจึงฝากมาเตือนค่ะถ้าหากท่านไม่แน่ใจหรือสงสัยว่าเป็นเห็ดพิษหรือไม่ก็ไม่ควรนำมาทำอาหารควรที่จะเลือกเห็ดจากแหล่งที่มีการเพาะพันธุ์เพื่อความปลอดภัยและให้หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกันกับการกินเห็ดนะคะ โดยนายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้านครราชสีมากล่าวว่าในช่วงนี้มีฝนตกลงมาหลายพื้นที่จึงทำให้เห็ดหลายชนิดเจริญเติบโตโดยเฉพาะเห็ดป่าในพื้นที่ป่าธรรมชาติที่มีทั้งเห็ดกินได้และมีทั้งเห็ดพิษปะปนกันไป ซึ่งเมื่อดอกเห็ดอยู่ในระยะดอกตูมจะคล้ายคลึงกันมากๆนะคะก็อาจจะทำให้ประชาชนที่เข้าไปเก็บเห็ดเข้าใจผิดได้แล้วก็อาจจะเผลอเก็บเห็ดพิษมาทำอาหาร สำหรับเห็ดพิษที่เป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตส่วนใหญ่นั้นได้แก่เห็ดระโงกพิษที่บางคนจะเรียกกันว่าเห็ดระโงกหินหรือเห็ดระงากหรือเห็ดไข่ตายซาก ซึ่งเห็ดชนิดนี้ค่ะเห็ดระโงกพิษนั้นเขาจะคล้ายกันกับเห็ดระโงกขาวที่กินได้ แต่ลักษณะต่างกันคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะเลือกเอ่อค่อนข้างที่จะแยกได้ยากนะคะเพราะว่าเห็ดระโงกพิษนั้นรอบๆขอบหมวกจะไม่มีรอยขีดอันนี้ต้องสังเกตดีๆแล้วก็ตัวผิวก้านเขาจะเรียบหรือมีขนเล็กน้อย ถุงหุ้มโคนรูปถ้วยแนบติดกับโคนก้านถ้าผ่าดูถ้าผ่าก้านดูเขาจะมีลักษณะตันๆอันนี้ค่อนข้างสังเกตยากนิดหนึ่งส่วนต่อมาค่ะเห็ดถ่านเลือด เจ้าเห็ดถ่านเลือดเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกับเห็ดถ่านเล็กที่กินได้เหมือนกันแต่ว่าขนาดดอกจะเล็กกว่าแล้วก็จะไม่มีน้ำยางสีแดงส้ม เห็ดชนิดที่สามค่ะเห็ดเมือกไคลเหลืองที่คนมักจะสับสนกับเห็ดขิง ซึ่งเห็ดเมือกไคลเหลืองนั้นจะ มีพิษที่เป็นเมือกปกคลุมแล้วก็มีสีดอกเข้มกว่า ส่วนเห็ดชนิดที่สี่ก็คือเห็ดหมวกจีนค่ะจะคล้ายกันกับเห็ดโคนที่กินได้เหมือนกัน ค่อนข้างที่จะสังเกตได้ยากเช่นเดียวกันนะคะ ทางนายแพทย์ทวีชัยจึงได้แนะนำวิธีการทดสอบความเป็นพิษของเห็ดโดยภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ท่านได้บอกว่าวิธีทดสอบความเป็นเห็ดพิษจากภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างเช่นการนำเห็ดที่เป็นพิษไปต้มกับข้าวหรือหอมแดงแล้วจะทำให้ข้าวเปลี่ยนสีหรือการจุ่มช้อนหรือตะเกียบเงินแล้วจะทำให้เป็นสีดำนั้น คุณหมอแนะนำว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงโดยเฉพาะในเรื่องของการนำเห็ดระโงกไปทดสอบเนี่ยเห็ดระโงกเขาเป็นเห็ดที่ มีสารที่ทนต่อความร้อนถึงแม้ว่าเราจะนำไปทดสอบไปต้มให้สุกแล้วก็ไม่สามารถทำลายพิษได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นความเชื่อที่ว่าให้จุ่มช้อนหรือตะเกียบเงินใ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 นเครื่องเงินหรือเครื่องเงินเนี่ยแล้วเอาเห็ดไปจุ่มแล้วมันจะกลายเป็นสีดำเนี่ยอันนั้นไม่เป็นจริงกับเอาไปต้มกับข้าวหรือหอมแดงอันนั้นก็ไม่จริงนะคะ ถ้าท่านใดสงสัยว่ามันเป็นเห็ดพิษหรือไม่ อย่างแรกก็คือไม่ต้องกินเลยดีที่สุด ส่วนสถานการณ์เห็ดพิษที่คุณหมอได้ชี้แจงมาตั้งแต่เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึง ห้า มิถุนายนคุณหมอแจ้งมาว่ามีคนที่กินเห็ดพิษเข้าไปจำนวน สามสิบ รายแต่ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตนะคะส่วนกลุ่มอายุที่พบสูงที่สุดก็คือกลุ่มอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปรองลงมาก็คือกลุ่มอายุ ศูนย์ถึงสี่ ปีและกลุ่มอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบสี่ ปี โดยขอเน้นย้ำว่าถ้าไม่แน่ใจไม่รู้จักหรือสงสัยว่าจะเป็นเห็ดพิษไม่ต้องเก็บมาหรือไม่ต้องนำไปทำอาหารเลยและที่สำคัญควรเลือกเห็ดจากแหล่งที่มีการเพาะขยายพันธุ์เพื่อความปลอดภัยอย่างเห็ดนางฟ้าหรือเห็ดฟางเป็นต้นนะคะและควรหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกันกับการกินเห็ดด้วยถ้าหากกินเข้าไปแล้วเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องถ่ายเหลวเวียนศีรษะให้รีบพาไปโรงพยาบาลทันทีแล้วก็ให้แจ้งประวัติการกินเห็ดโดยละเอียดด้วยว่ากินเห็ดชนิดใดมาค่ะหรือถ้าเป็นไปได้ให้นำตัวอย่างเห็ดที่กินไปให้คุณหมอดูด้วยเพื่อที่ท่านจะได้รับการรักษาได้อย่างถูกวิธีท่านใดอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ